ออกรถของเราทุกรุ่นทุกคันนะครับใช้เงินออกรถเพียง 99 บาทเท่านั้นฟรีประกันภัย 1 ปีเต็มนะฮะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
You ain't real. Let me see it, but you let me see it. You won't let me be.
สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับเซลล์อ๊อฟเหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่โคราชของเรานะครับบริษัทธนาเดชออโต้เนาะวันนี้นะครับพบกับเซลล์อ๊อฟเหมือนเดิมนะครับ จัดให้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับพี่ๆน้องที่สนใจรถกระบะตอนเดียวนะครับเชิงพาณิชย์แบบนี้นะฮะคอกเหล็กแบบนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะครับเดี๋ยวพามาดูกันโตโยต้ารีโวปี 2019 นะฮะคอกแซมเลตเพาลอยคันนี้ก็ใช้เงินออกรถเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับหรือใครจะหาเป็นตัว Isuzu 3.0 นะฮะปี 2018 นะครับตัวนี้เป็นหน้าใหม่แบบนี้เลยจัดทรงใส่แม็กให้เพาลอยเหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็นะครับออกรถใช้เงินเพียง 99 บาทนะครับหรือใครจะหาเป็นตัวนะฮะกระบะผ่อน 7,000 นะครับ 6,000 ไปปลายตัวนี้ของเราก็มีนะครับ Isuzu All New 1.9 Blue Power คันนี้ก็ใช้เงินออกรถเพียง 99 บาทนะครับหรือใครจะหาเป็นตัวนะ All New 1.9 หน้าใหม่แบบนี้นะครับปี 2020 คันนี้ก็ใช้เงินรถเพียง 99 บาทนะโตโยต้ารีโว 2.4 ปี 2017 นะฮะคันนี้จัดทรงใส่แม็กให้เรียบร้อยนี่เป็นหน้า Rocco เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับคันนี้ก็ใช้เงินรถเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับของแถมนะครับครบแน่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัย 1 ปีเต็มนะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนนะฮะวันรับรถนะครับ เติมน้ำมันให้อีก 2,000 บาทนะครับภาษีพรบต่อให้ฟรีนะครับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่บริษัทธนาเดชออโต้สาขาโคราชนะครับหรือเบอร์โทรนะครับ 0800185014 นะติดต่อเซลล์อ๊อฟได้เลยครับผมสวัสดีครับ